I never really know what's going on.
สามเมี่ยมเลย
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
เฮ้ยพวกอะไรเนี่ย
If all the
ปลา พอกจริงด้วยเห็นไหม ทำไมเราเจอแต่ลูกโคกนะ ดวงเราดีนะ แต่ไปก่อนแล้ว ใจเย็นลูก
แม่ป่ะ
ได้ ไม่ใช่ด้วยเนี่ย เอาเหยื่อปักล่อมันอยู่เนี่ยจะไม่เสียเวลานะมั้ง โอ้ยยากที่ท้ายแล้วครับ เห็นไหม
เห็น
แม่ ถ้ากูขึ้นไปนะ เนี่ย แล้วกูลงอ่ะ ไม่ได้ลงดีๆกิ้ง บางทีที่อย่างนี้มันอยู่ไหมหรือว่ามันจะอยู่ตามเว้าตามกิ่งไม้ ส่วนใหญ่อะสาม
ส่วนใหญ่จะอยู่ตาม <coughs> ที่มี
อย่างอย่างเงี้ยควรตีไหมเนี่ยไอ้สภาพที่พี่ต้องลากผ่านหรือว่า
ที่มีขยะเลยอะ
หรือเลือกที่ตีหน่อยหรือต้องตีสุ่มไปเรื่อย
ตีสุ่มไปเรื่อยๆก็ดี
ไม่แน่นะมันอาจจะอยู่นะ
ครับ แต่นี้มันขยะบางไปหน่อยหนึ่ง
อ๋อถ้าหนาจะดีใช่ไหม
ครับ
มันเหมือนมันแหวกอะเนาะ แหวกที่ขยะ แถวบ้านพี่ด้องไม่ได้เรียกขยะอะไรเงี้ยเรียกขี้ผง อ่างเก็บน้ำอะแถวบ้านพี่เรียกขี้ผง ไม่เหมือนกัน พี่เอ๋ย ดำเมี่ยมเลยดำเมี่ยม ดำเมี่ยมเมี่ยมเมี่ยมเลยสาม ดำเมี่ยมเลย กำลังคุยกับสามเพลิน happy frog ตีนเตะ โอ้โหแรงโคตรดี
อืม
กันสลิงเกอร์ โดดเห็นตัวเลยปากแดงแจ๋ ใช้ลิปสติกมิดทีนไม่ดำนะสามหน้าเขียวนะ
กำลังสีกำลังดุ
เราซื้อสีสเปรย์มาเดี๋ยวเราพ่นเอา เออเราซื้อสีสเปรย์มาอยู่แล้วยังไงก็ดำ จะเอาดำด้านหรือดำเงาบอก นะ บ้านเก่าพ่อ yes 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 เต็มตีนเตียเต็มตีนเตีย โอ้โห ไปตกทำบ้าอะไรปลาลายนั่นน่ะปลาดำกินโคตรดีเลย นี่นี่นี่ ให้ดูอันนี้หน่อยนะครับเนี่ยแขนโกเมซัสเนี่ยใช้แล้วมันไม่เมื่อยมันใหญ่มันกว้างเวลาหมุนสบายหนักเบาสตาร์เด็กก็จะปรับเบรกง่ายนะครับก้านมันยาวก็จะหมุนสบายเชื่อสิ กบที่ใช้ก็ เป็น Happy Fox นะของค่าย ค่าย Happy Fox นั่นแหละเนาะ เจ้าของแบรนด์น่ะมาบ้างนะ อ่าเดี๋ยวลุกเดี๋ยวใจเย็น gripper ที่ใช้ก็เป็นของโกเมซัสนะสิ่งที่ผมเพิ่งได้รับมานะครับนะนะดู ตอนที่อัดอยู่นะมันเขียวนะไอ้ดำไหมอย่างผมเนี่ยเท่าที่เคยตกปลาดำที่เนี่ยมันต้องดำแบบเงาเงาเลยใช่ไหม ใช่ไหมสามแล้วก็จะไม่มีขาวเลย
อันนั้น
อย่างอย่างนี้ถือว่าเกือบจะดำถูกไหม
ดำเลี่ยม ก็เรียกว่าดำก็ได้
อย่างนี้เรียกว่าดำก็ได้ใช่ไหม
<laughs> อืม
อ่าสีสเปรย์เราอยู่ไหนนะเดี๋ยวเราเดี๋ยวพ่นหน่อยพ่นหน่อยแต่งตัวให้หน่อยเนาะ <laughs> นี่นะ นี่นะขอถ่ายภาพนิ่งสักครู่นะนะขอหล่อนิดนึง
สาม
เนี่ยเราสัมผัสได้นะ นี่นะ กำลังเป็นกระแสเลย โอ้โหเนี่ย โอ้โห มันมีอะไรมาด้วยเลยนะ มันสัมผัสไม่ได้จริงๆ โดนปุ๊บ Happy Frog ครับตีนเตะนะ เจ็ด โอ นะครับ ตัวตัวเบ็ดผมไม่ได้บอกนะผมไม่ได้สปอนเซอร์เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอน้องมาสนับสนุนก่อนแล้วกันนะตัวเบ็ดนะครับ คันที่ใช้ก็เป็นเคเรโด ตัวนี้เท่าไหร่ดีเนี่ยสิบยี่สิบโอ้ฟุตเก้า กันสลิงเกอร์ครับมด บ้านโป่งนะ บอกมีป้ายแดงนะส่งที่บ้านได้เลยนะ นี่ครับปลาชะโดตัวนี้ ใสแบบโอ้โห พอได้พอได้ กิโล สาม
ประมาณสามป่ะ
สามอ่ะโอเคตามชื่อเราไต่สามแล้วก็หาสามโลพอละ
<laughs>
โอเคครับ
You don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
ดูแล้ว